สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ บทที่ ห้า เรื่อง หนึ่ง และ ศูนย์ กับการคูณ เด็กๆจะได้เรียนในหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ ซึ่งการหาผลคูณจะเป็นผลคูณของจำนวนหนึ่งหลัก คูณกับศูนย์ และหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักคูณกับหนึ่งค่ะ หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แบบฝึกหัด ห้าจุดสาม หนึ่ง และ ศูนย์ กับการคูณ คุณครูแนะนำก่อนค่ะว่าจำนวนใดคูณกับหนึ่ง ผลคูณก็เท่ากับจำนวนนั้น และจำนวนใดคูณกับศูนย์ ผลคูณก็เท่ากับศูนย์ค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อหนึ่ง หนึ่งคูณสอง เท่ากับเท่าไหร่ จำนวนใดคูณกับหนึ่งก็ได้เท่ากับจำนวนนั้น หนึ่งคูณสองจึงเท่ากับสอง ข้อสอง สามคูณศูนย์ เท่ากับเท่าไหร่ จำนวนใดคูณกับศูนย์ ผลคูณก็เท่ากับศูนย์ สามคูณศูนย์ เท่ากับศูนย์ ข้อสาม ห้าคูณศูนย์ เท่ากับ จำนวนใดคูณกับศูนย์ ผลคูณก็เท่ากับศูนย์ ข้อสี่ สี่คูณหนึ่ง จำนวนใดคูณกับหนึ่ง ผลคูณก็เท่ากับจำนวนนั้น สี่คูณหนึ่ง เท่ากับสี่ ข้อห้าถึงข้อสิบ ให้เด็กๆฝึกทำด้วยตนเองนะคะ อย่าลืมว่าจำนวนใดคูณกับหนึ่ง ผลคูณก็เท่ากับจำนวนนั้นค่ะ และจำนวนใดคูณกับศูนย์ ผลคูณก็เท่ากับศูนย์ ง่ายมากๆใช่ไหมคะ หน้า หนึ่งร้อยหกสิบ อ่า หน้านี้คุณครูจะแนะนำเด็กๆเป็นบางข้อนะคะ แล้วที่เหลือจะให้ทำด้วยตนเองค่ะ ข้อสิบห้า จำนวนใดคูณแปดเท่ากับแปด แปดคูณอะไรได้แปดคะ แปดคูณหนึ่งเท่ากับแปดค่ะ หนึ่งคูณแปดเท่ากับแปด ข้อสิบหก เจ็ดคูณจำนวนใดได้เท่ากับศูนย์ เจ็ดคูณอะไรคะจะได้ศูนย์ ก็คือเจ็ดคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ ง่ายมากๆใช่ไหมคะ อ่ะ ก็คือจำนวนใดคูณกับหนึ่ง ผลคูณเท่ากับจำนวนนั้นค่ะ และจำนวนใดคูณกับศูนย์ ผลคูณก็เท่ากับศูนย์ เด็กๆจะได้เติมเพียงแค่เลขหนึ่งกับเลขศูนย์เท่านั้นค่ะ หวังว่าจะทำแบบฝึกหัดได้ทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะ บ๊ายบาย